สดีค่ะ มื้อนี้แคทสิพาเดินทางไปถ้ำนาคาค่ะ นี่เลยค่ะ ออกจากอุดรตั้งแต่ตี 3 ค่ะ ฮอดถ้ำนาคากะประมาณเกือบๆ 8 โมงเลยค่ะ ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่คนละ 30 บาทจ้ะ เด็กน้อยต่ำกว่า 5 ขวบขึ้นฟรีค่ะ ทริปนี้ก็ไปกันสามคนค่ะ ยายวัย 50 กว่านะคะ แล้วก็เด็กน้อยนะคะ วัย 4 ขวบหนึ่งคนค่ะ เบิ่งกันค่ะว่าสิขึ้นถึงยอดและก็กลับลงมานะคะ บรรยากาศเทิงๆ กะดีค่ะ ย่างไปเมื่อยไปนะคะ สลับกันกับการเดินขึ้นบันไดไปนำแน่ เดินทางตามธรรมชาตินำแน่นะคะ ก็สลับสลับไป ไปบ้างพักบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ จุดแรกค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผา หน้าผาสวยๆ นะคะ สวยมาก ชมวิวไปตามทางเลยนะคะ ที่ได้ไปขึ้นถ้ำนาคาในมื้อนี้เนาะ แคทก็ได้เว้าไว้ว่า เอ้ย ถ้าผ่านโฆษณาจากคลิปรีลนี่ สิกลับไปขึ้นถ้ำนาคาอีกรอบหนึ่ง โอ้ย มาพ้อนี่ค่ะ Amazing มากเลย ธรรมชาติจัดสรรค่ะ อันนี้เป็นทรงเห็ดนะคะ สวยมาก อะ น้อยๆ นี่ก็อยากเข้าช่องแคบนะคะ อันนี้จะเป็นบันไดแดง บันไดที่ชันที่สุดนะคะ ของหน้าผานี่เลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เอาพัก